การศึกษาพระธรรมในยุคนี้นะ ของมาเนี่ยซึ้งในจักรวัติสูตรมากชอบคำว่า ก่อนที่พระองค์จะกล่าวถึงอนาคต เรื่องราวของอนาคตต่อไปเนี่ยนะเหตุการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไรอย่างไรต่อไปบ้างเนี่ยนะก่อนจะกล่าวสูตรนี้พระองค์กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะจงมีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย จงมีธรรมะเป็นเกาะมีธรรมะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยพระองค์บอกว่าให้เราเอาตนเป็นเกาะนะ ตนในที่นี้หมายถึง กุศลธรรมที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ ให้เอากุศลธรรมเหล่านั้นเป็นเกาะเอาไว้ เสร็จแล้วพระองค์ก็พูดถึงภัยในอนาคตว่ามนุษย์ยุคต่อๆไปจะอายุสั้น จนถึงยุคมิคสัญญีมิขะหรือมฤคแปลว่าเนื้อคนยุคต่อๆไปเนี่ยจะเห็นกันเหมือนกับเนื้อนะเหมือนกับนายพรานผู้ไปหาปลา มีใจสงสารปลาไหม ไม่มีคนในยุคต่อๆไปจะเหมือนกันจะมองทุกคนเป็นเหยื่อซึ่งกันและกัน นั้นความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกไม่มีสักอย่าง สมัยนี้ถ้าหากว่าใครที่มีความกตัญญูกตเวทีได้รับการสรรเสริญพอไปอยู่ในยุคหน้าเนี่ยใครทำลายพ่อแม่เท่าไหร่จะได้รับเกียรตินะ ฉะนั้นคนเนี่ยเขาบอกว่าแม้แต่คำว่ากุศลยังไม่ได้ยินไม่ต้องพูดถึงการทำกุศลฉะนั้นคนในยุคต่อๆไปเนี่ยจะวิบัติ เสร็จแล้วพระองค์ก็มาสรุปนะเพราะฉะนั้นพระองค์บอกว่าจงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งฉะนั้นภัยเนี่ยจะมีมาเรื่อยๆจะคืบคลานมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคำสอนแม้แต่พุทธพจน์บทสุดท้ายก่อนที่จะดับขันธ์ปรินิพพานก็บอกว่า อย่าประมาทใช่ไหม ในคาถาธรรมบทบอกว่าคนที่ประมาทคือคนที่ตายแล้วเพราะชีวิตแค่อยู่แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกทีนี้ถ้าเราเป็นคนเหมือนตายแล้วนี่เราก็เป็นเหมือนกับศพเดินได้แล้วชีวิตของเราอ่ะแล้วเราไปร้องเรียกหาความยุติธรรมที่ไหน ถ้าอกุศลให้ผลนะอย่าร้องเรียกว่าคิดว่าคนอื่นจะกรุณาเราเลย นะถ้าอกุศลมันให้ผลจริงๆนะ เรียกว่าไม่ต้องร้องเรียกหากรุณาเจตสิกจากสัตว์ทั่วไปเลยเพราะว่าอกุศลมันให้ผลจริงๆปั๊บเนี่ยนะใครเห็นจะรังเกียจหมดเลย ก็บอกว่าถ้าบาปมันให้ผลนะไอ้ที่รักก็ชัง ไอ้ที่หายก็ป่วย มันก็เรียกว่าผีซ้ำด้ามพลอยมีแต่วิบัติมีแต่จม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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าปโยคะวิบัติด้วยไปกันใหญ่เลย ถ้าปโยคะวิบัติคือกายปโยคะที่เป็นบาปวจีปโยคะที่เป็นบาปมโนปโยคะที่เป็นบาปเนี่ยก็อันชีวิตเนี่ยดูจะไปตามกรรมจริงๆฉะนั้นตรงนี้ใครรับผิดชอบชีวิตของเรา ใครรับผิดชอบชีวิตของเราเพราะในสังสารวัฏจริงๆเนี่ยเราเดินทางแต่เพียงผู้เดียวมีเพื่อนสนิทอยู่คนเดียว คือ ตัณหา ถ้าเพื่อนเราบอกอะไรทำหมดอ่ะตัณหาบอกอันนี้นะเรียกว่าตัณหามีลักษณะอย่างกระซิบไงเพราะว่าบุรุษเนี่ยมีตัณหาเป็นเพื่อนสองท่องเที่ยวไปในสังสาระท่องเที่ยวทำกรรมท่องเที่ยวรับวิบากอันวิบากที่รับเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากเพื่อนนะบอกทำให้ทำอ่ะนะวิบากกรรมชรูปเนี่ยมีตัณหาเป็นสมุทัยมีตัณหาเป็นปัจจัยมีตัณหาเป็น นิทาน พอ วิบากกรรมชรูปเกิดขึ้นนะซึ่งเป็นผลของตัณหาอาศัยวิบากกรรมชรูปทำให้เกิดตัณหาใหม่อีก เพื่อภพใหม่ นะเพื่อภพใหม่หันผู้ที่สิ้นตัณหาจึงสิ้นชาติสิ้นภพนะชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วก็คือผู้ที่สิ้นตัณหาในอารมณ์ แต่ทีนี้ผู้ที่จะสิ้นตัณหาในอารมณ์นั้นคนนั้นจะต้องรู้จักอารมณ์นั้นๆเป็นอย่างดี นะรู้จักอารมณ์ รู้จักอารมณ์เนี่ยรู้อย่างไรรู้ด้วยปริญญาสาม ในอารมณ์เดียวนั้นนะรู้จักอารมณ์เหล่านั้นนั้นด้วยปริญญาสามรอบรู้ในทุกๆอารมณ์ เรียกว่ารอบรู้แล้วกุศลจิตพัฒนาขึ้นจนถึงกับ ถ้ารู้ความจริงของอารมณ์แล้วก็ ไม่ถือมั่นในอารมณ์ ไม่มีอุปาทานในอารมณ์ นะไม่ถือมั่นในอารมณ์ก็คือไม่มีอุปาทานในอารมณ์ไม่มีทิฏฐุปาทานไม่มีกามุปาทานในอารมณ์นั้นๆ ก็คือมองเห็นสภาพของอารมณ์นั้นตามความเป็นจริง สภาพของอารมณ์เหล่านั้นเป็นอย่างไรความจริงของอารมณ์คือสมมติรูปารมณ์ความจริงของเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นรูปชนิดหนึ่งเป็นรูปารมณ์ เป็นสีสีที่ มีมหาภูตรูปสีเป็นเหตุใกล้ ที่อยู่ในขณะนั้นนะแล้วมหาภูตรูปสี่เหล่านั้นนั้นมีอะไรเป็นสมุฏฐาน กรรมจิตอุตุและอาหารเป็นต้นเป็นสมุฏฐาน ทีนี้ในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยรูปารมณ์เหล่านี้เป็นอารมณปัจจัยของ จักขุวิญญาณเป็นปัจจัยของนามขันธ์ นี้ก็พิจารณาโดยปริญญาเป็นต้นต่อไปนั่นนะว่าพิจารณาโดยปริญญาเนี่ยจะพิจารณาอย่างไรและพิจารณาสีโดยสัจจะเนี่ยจะพิจารณาอย่างไรอย่างไรจึงชื่อว่าเป็นธรรมวิจัย ธรรมวิจัย โพชฌังโคสติสังคาโตธัมมานังวิจโยตถา เป็นการวิจัยในอารมณ์นั้นๆอย่างละเอียดละออถี่ถ้วน อันวิจัย รู้อารมณ์ความเป็นจริงเนี่ยขณะที่วิจัยปั๊บขณะนั้นจะละสกายทิฏฐิในรูปารมณ์นั้นได้ เสร็จแล้วจะละ ความสำคัญผิดในเรื่องเหตุปัจจัยของรูปถ้ารู้ปัจจัยของรูปารมณ์จริงๆจะละความสงสัย16อย่างได้ ละความสงสัยในอดีตในอนาคต นะในปัจจุบันละความสงสัยในปฏิจจสมุปบาทละความสงสัยใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นด้วย ทีนี้จนเมื่อพิจารณาปัจจัยมากๆเข้าแล้วเห็นความไม่เป็นสาระ ของรูปนั้นๆ คำว่าไม่เป็นสาระก็คือไม่มี นิจจสาระอยู่ในสี ไม่มีสุขสาระใน สีไม่มีอัตตสาระในสี นะสิ่งเหล่านี้เมื่อไม่มีสาระแล้วก็เป็นธรรมะที่ถูกปัจจัยประชุมขึ้น ปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งวิบัติไป ก็สิ่งนั้นก็อยู่สภาพเดิมไม่ได้ เมื่อปัจจัยแต่ละอย่างเหมือนกับน้ำแข็งใช่ไหม น้ำแข็งเนี่ยถ้ารักษาอุณหภูมิไม่ได้ ละลายรูปเหล่านี้ของเราก็เหมือนกัน นะรูปารมณ์ต่างๆถ้าปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งเสียหายปั๊บ พร้อมที่จะแปรสภาพเหมือนกับก้อนน้ำแข็งเลย ถ้ารักษาโดยปัจจัยสมบูรณ์แบบก็จะหล่อเลี้ยงได้อีกนานแต่ถ้าปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งวิบัติปั๊บรูปนี้มีปัญหาทันทีเลย ถ้าอาหารมีปัญหาสีมีปัญหาด้วยถ้าจิตมีปัญหาสีมีปัญหาถ้ากรรมมีปัญหา สีก็มีปัญหาด้วยมันก็เป็นไปตามปัจจัย นั้นเขาจึงเรียกว่าสังคตธรรมเป็นธรรมะที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาเป็นธรรมะที่มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ไม่มั่นคง